บริษัทเสียงวิหกอลังการโชว์จำกัด นำโดย นายพงศกรแสนปากดี นก พงศกร และนายพนิชพลภาวโคตร บอสนุ ร่วมกับบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัด ผู้ผลิตสื่อโฆษณา สื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานด้วยทีมงานคุณภาพทั้งในประเทศและต่างประเทศ ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ ผลิตภัณฑ์สบู่อาบน้ำออเร่ เครื่องดื่มชูกำลัง โอ ที Energy Drink ผลิตภัณฑ์เซโลเล็ก ผู้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในปีนี้ ขอขอบพระคุณคณะเจ้าภาพผู้จัดงาน ขอขอบพระคุณแฟนๆด้านหน้าเวที และแฟนๆทางสื่อโซเชียลทุกสื่อ ที่ให้พื้นที่หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ได้เป็นที่รู้จัก กับผู้คนมากมาย จนเดินทางมาถึงฤดูกาลที่หกแล้ว เรามาร่วมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอันดีงาม ของคนอีสานบ้านเราสืบต่อไป ในนาม หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร
แฟนๆทุกท่านครับ ในโอกาสนี้หมอลำเสียงวิหก ขอเชิญแฟนๆทุกท่านอยู่ในอาการสงบ เพื่อเป็นการถวายความอาลัย ต่อการเสด็จสวรรคต ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เชิญครับ
อยากสิทำใจได้ ประชาไทยทั่วพื้นแผ่น มันสุดแสนสะอื้นน้ำตา จืนทั่วแผ่นดิน ยี่สิบสี่ตุลาคมหกแปดเฮาสูญสิ้น พระชนนี ที่โลกสาสิริกิติ์พระเมฟ้า ประชาเชื้อ เผ่าไทย อะไรดี ยี่สิบสี่ตุลาน้ำตาอาคาทั่วทั้งแผ่นดิน ฟังประกาศได้ยิน น้ำตาไหลลินแสนสุดอาลัย องค์พระพันปี สิริกิติ์ของปวงชาวไทย พระเสด็จสู่สวรรคาลัย พระสงฆ์จะไปละแดนวิมาน ข้าราชบริพารโศกเศร้าโศกันจาบันอาดูลสำนึกในพระกรุณาธิคุณน้อมส่งพระองค์สู่สวรรค์คาลัยแม่ลาละฟ้าปวงชาวประชาน้ำตาลินไหลสุดรักสุดดวงหาไทยประสงค์จะไป ไม่หวนกลับคืน ให้ซื่นน้ำตาไหล ย้อยยาม มันสุดแสนอ้างว่างคะนิ่งเจ้าพระแม่ไทย ปวงชนลำพันให้แทบขาดใจ อ่อนว่าขึ้นมาก่อนนั้นนามาเป็นมิ่งดอกแม่นควาน นำต่อจากนี้นั้นบ่มีแม่ นอสยาม แดนขวัญงามเมืองทองสิมนมองซึมเศร้า จงทำความดีถวยเจ้าพระราชกุศลน้อมส่งขอองค์พระเมียฟ้าพระไลฝน บนเนา ปองเผ่าปวงไทยเราน้อยใหญ่น้อมถวายอาลัยร้อยดวงใจสามัคคี ปองดองรักกันสร้างสรรค์คุณงามความดีน้อมส่งพระพันปีสู่แดนชิมพีโอทิพวิมานโอหนาวใจทั่วกำฟ้ากับสวรรค์สิ้นวันสุขีส่งพระราชกรณี เปลี่ยมทศพิธราชธรรม สมมติเทพสมกับขึ้นฟ้ามาตาเลิศล้ำประสบนิกรชาวไทยน้อมนำคำสอนกระทำตามรอยบาทองค์โอ้ยหนอ โอ้ยละว่า หนออะไรเดียม โอ้หนอเก้าสิบสามพรรษานั้นประเสริฐมิ่งกะมงคล ประชาชนชาวไทยน้อมอะไรถวายทานว่าโลกานี้นั้นบังคมลาเบื้องบากฟ้าขอให้พระแม่ฟ้าสถิตพ้น ลินวิมานท่านเออ โอ้ย หนอ โอ้ยหนอโอ้ ย ข้าพระพุทธเจ้าวงหมอลำเสียงวิหก นกพงศกรขอน้อมส่งพระแม่ฟ้า สู่สวรรคาลัย นี่เออ
ฝูงข้าพระพุทธเจ้า กลุ่มศิลปินทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ขอน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและโรมนัสยิ่ง ในลำดับถัดไปครับแฟนๆครับ ใครขอเชิญแฟนๆทุกท่าน ได้โปรดยืนตรง